สวัสดีค่ะน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังตัดสินใจเลือกแผนการเรียนเพื่อศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้พี่มีห้องเรียนเตรียมวิศวะหรือ Pre-Engineering ซึ่งจะเปิดทำการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีแรกค่ะ
ครับสำหรับน้องๆนะครับที่สนใจคณะวิศวะนะครับ พี่ก็ขอแนะนำห้องนี้เลยนะครับ ห้อง Pre-Engineering นะครับ หรือว่าห้องเตรียมวิศวะนั่นเองนะครับ ครับสำหรับ น้องๆที่สงสัยนะครับ ว่าแผนการเรียนเตรียมวิศวะกับแผนการเรียนวิทย์คณิตเรียนแตกต่างกันยังไงนะครับ แผนการเรียนวิศวะนะครับ จะมีการเรียนที่เหมือนกับ แผนการเรียนวิทย์คณิตนะครับ ซึ่งจะเหมือนกันโดยที่มันจะมีวิชาพื้นฐานที่เหมือนกับแผนการเรียนวิทย์คณิตนะครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่แผนการเรียนวิศวะนี้นะครับ จะมีวิชาเพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งเป็นพื้นฐานของคณะวิศวะนะครับ ซึ่งพี่เชื่อว่าน้องๆจะต้องถูกใจมากๆแน่เลยครับ
ค่ะ และวิชาเพิ่มเติมที่เราจะได้เรียนสำหรับห้องเรียนเตรียมวิศวะหรือ Pre-Engineering ได้แก่ หนึ่ง การสร้างตัวละคร สาม ดี สอง Internet of Things สาม Engineering Economy สี่ Basic Robotics ห้า Technical Drawing และ หก Introduction to Software Engineering ค่ะ
น้องๆที่มีความสนใจและมีเป้าหมายที่จะเรียนคณะวิศวะในอนาคต ก็อย่าลังเลที่จะเลือกแผนการเรียนเตรียมวิศวะหรือ Pre-Engineering ค่ะ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ เย้